น้ำผีมาจากน้ำ
ตาหนูจะตัดผม
เออเออตัดผมหน่อยแล้วรัดรัดเลยรัดผมให้ด้วยนะนั่นน่ะผีมานั่นนั่นนั่นโดดโดดไปแล้วโดดไปแล้วนั่นน่ะนั่นโดดลงไปในน้ำนะผีอยู่ในน้ำ
นี่ก็ให้หลานดูหนังผี
เก็บเก็บเก็บ
แล้วนี่กลัวไหมเนี่ย กลัวไหมเนี่ย กลัวไหมคะเจ้
อืมทำไม
แล้วก็ผีผีไปแล้วนั่นผีไปแล้ว
พ่อดูรู้เรื่องไหม
ก็ดูไปด้วยไม่รู้รู้เรื่องอะไรเลย
ตั้งแต่หลานมา กี่คำถามแล้ว
ใช่ เป็นร้อยแล้ว
แม่
อืม
ไม่ได้มานี่เดี๋ยวยายจะทำห้องนี้ให้แล้วมานอนกับยายที่นี่นะ นะ
แล้วหนูให้ป๊าป๊านอนด้วย
เออมานอนด้วยกันไงนอนด้วยกันไงคะ
เออ
ไม่ หนูก็นอนกับตากับยายก็ได้
อืม
แล้วนอนกับมามา
เออก็นอนกับมาม่าก็ได้
อืม
อันนี้นี่เจเจจะทำอะไร อ๋อเจเจจะให้ยายแต่งหน้าให้ใช่ไหม
นี่ไง
อ่ะ
ห่วย
อ๋อมานั่งรอเลยอ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้นะ ทางนี้นะ มามาถ่ายไว้ทางนี้ อ่ะ
เอาเดี๋ยวยายก่อนนะ
อ่ะยายก่อนปั๊บปั๊บปิ้งปอง
ป๊าป๊า
นี
ไหนเฮ้ย
่ เอามานี่มาหนูมา
อ่ะ
ถึงกางเกงเหรอทำไมคุณตาก็แขกกางเกงด้วยอ่ะ
นี
เอ้
่
ย
เอาเอาอีกไหมอีกคนนึงเนี่ยมาเร็วมาเร็ว
สวยมาก
ดูเจเจ้ก่อน ดูเจเจ้ดิ
เอาค่ะเอา
อ้าวดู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 
อ่ะอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่ง
อยู่เฉยอยู่เฉยนะคะ ตาก็ยังมองไม่เห็น โอ้ยยาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ดาวมันจะเบี้ยว โอ้ยไปดูกระจกหน่อยหน่อย
ๆ เฮ้ ยไปส่องกระจกเลยไปส่องกระจกเลย
หน่อยกระจกตรงนี้นี่นี่นี่กระจกนี่
นี่นี่กระจกอยู่นี่นี่นี่
ดูสิสวยไหมคะ
ไหวอ่ะ
ให้ตาดูสิให้ตาตาดูก่อนให้ตาตาดูก่อนค่ะ
อะไรนะ โอ้ยมีสองนี่มีสองคนสองสองสองคนดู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 
มีสองดาวเลย
สองดาวเลยเออสวยเลย
นี่ อันนี้เยลลี่เนี่ย
สาวเยลลี่ไหมคะ
เอาเย็น
อืมนี่ค่ะ
ซื้อมาเท่าเท่าน่ะดูเลือกเสื้อไปดู
ตู้กระเป๋าของคุณแม่ อันนี้เป็นห้องของคุณพ่อนะคะ ตอนนี้คุณพ่อเขากำลังแต่งตัวอยู่นะคะ
เดี๋ยวดูก็ซื้อกางเกงมาหน่อย
อะไรอะไรโอ้ยนี่จะเบื่อ
ไปดูดิ
ทำไมแม่อยากให้วัยรุ่นเหรอ
เออก็ดู
อยากให้วัยรุ่นกว่านี้
แก่แล้วแก่เลยไม่พัฒนาน่ะดูเลือกเสื้อ เออเข้ากางเกงไหมล่ะ ลายหมด โอ้ยขอออกไปของนี่มันไม่ติดกระดุมอยู่มัน
โพโพสท่าหน่อยโพสท่าหน่อย
ใส่เสื้อสี ใส่เสื้อสีแดงดีกว่าไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่มั่นใจแล้ว
ไม่มั่นใจแล้ว
แม่พี่พูดสงสารเขา
ใส่แล้วสีแดงดีกว่า
โอ้นึกว่าจะใส่สีแดงลูกเขยซื้อให้
ใส่
เธอก็ไม่ใส่อีกแหละเนี่ยของ
ไม่เอา
แม่ก็ไปพูดพ่อเขาไม่มั่นใจแล้ว
ลูกสาว ลูกสาวใช่ไหม
โอ้ย
มีไปต้องบนละ
รักนะคะ
คุณจะไม่ได้ยินหรอกมีแค่นี้เท่านั้น
พี่ซีมีพี่ซีมีลาเดียพี่ซีลา
สวัสดีค่ะ ยายแปว
สวัสดีค่ะ
อืมวันนี้ยายแปวนะคะ มานั่งเฝ้าใครคะ
เออมานั่งเฝ้าหลานจ้า
อ่า เด็กๆทำอะไรกันคะ เด็กๆเล่นน้ำกัน สบายใจเฉิบ คุณตาหาย คุณตาไปไหนคะยาย
คุณตาไปทำงานแล้วค่ะ
งานที่ไปได้เงินไหมคะ
งานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาด งานราชก็ให้ไปได้สวย ทุกท่านจงมีราศีไม่เบา ตอนนี้กำลังจะถ่ายหลานๆแล้วค่ะแดดก็ออกแบบนี้
ไปเตะโดนอันนี้ใช่ไหม
น้ำเย็น
เตะโดนอันนี้ใช่ไหม
เอาหนูทำไมไม่เปลี่ยนชุดล่ะคะหนูคะ
เลือดเลือดไหล
อ้าวทำไม